สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกันมาอย่างยาวนาน และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับกับ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า รถกระบะสายพันธุ์แกร่งที่ได้รับการปรับโฉมใหม่แบบทั้งคัน ทั้งรูปลักษณ์สมรรถนะและเทคโนโลยีเรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของ D-Max ในรอบหลายปีเลยทีเดียว เริ่มต้นกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ ถ้าคุณเคยคุ้นกับรูปลักษณ์ของ D-Max รุ่นก่อนหน้านี้บอกเลยว่าคราวนี้คุณอาจจะต้องหยุดมอง เพราะ D-Max สองพันยี่สิบห้า มาในสไตล์ใหม่ที่ทั้งโฉบเฉี่ยว ทันสมัยและดูพรีเมียมกว่าที่เคยด้านหน้ารถมาพร้อมกับกระจังหน้าทรงใหม่ที่ดูแข็งแกร่งแต่มีความเรียบหรู เสริมด้วยไฟหน้าเลดแบบ Bi-LED Projector พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ออกแบบให้มีความต่อเนื่องรับกับเส้นสายของตัวรถ ช่วยให้มุมมองด้านหน้าดูทรงพลังและล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีการออกแบบกันชนหน้าและช่องดักลมใหม่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายอากาศ ส่วนด้านข้างยังคงความแข็งแรงตามสไตล์รถกระบะ แต่เพิ่มลูกเล่นด้วยเส้นสายที่เฉียบคมขึ้น รวมถึงล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่มีให้เลือกตั้งแต่ สิบเจ็ด นิ้วไปจนถึง ยี่สิบ นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อย และที่หลายคนชอบแน่ๆ คือไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวกว่าเดิม พร้อมเส้นไฟที่คมชัดในเวลากลางคืน ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสวยงามในเวลาเดียวกัน มาดูด้านขุมพลังกันบ้างครับ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซล สอง ขนาดเหมือนเดิม คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตร Ddi Blue Power ที่ให้แรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวกับแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร Ddi ที่รีดพลังออกมาได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ซึ่งเครื่องยนต์ทั้งสองตัวนี้ได้รับการจูนใหม่ให้ตอบสนองไวขึ้น และประหยัดน้ำมันมากขึ้นโดยเฉพาะในการใช้งานจริงทั้งในเมืองและทางไกล ระบบส่งกำลังมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อมโหมดการขับขี่ที่ปรับเปลี่ยนได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางลุยหรือแม้แต่ถนนลื่นรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ ก็ยังมาพร้อมระบบ Terrain Command ที่สามารถสลับโหมด สอง เอช สี่ เอช และ สี่ แอล ได้ง่ายๆเพียงหมุนสวิตช์สะดวกและปลอดภัยมากขึ้นเวลาขับขึ้นเขาหรือฝ่าถนนโคลน ขยับเข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันครับ ต้องบอกเลยว่าการออกแบบภายในของ D-Max สองพันยี่สิบห้า มีการยกระดับความพรีเมียมอย่างชัดเจน คอนโซลกลางดีไซน์ใหม่ใช้วัสดุแบบ soft touch ในหอลายจุดมีการเดินด้ายตัดสีเพิ่มความหรูหรา หน้าจอสัมผัส Infotainment ขนาดใหญ่สุดถึง สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto นอกจากนี้ยังมีระบบสั่งงานด้วยเสียงผ่านสมาร์ทโฟนที่ทำให้คุณสามารถควบคุมเพลง แผนที่หรือโทรออกได้โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย เบาะนั่งของรุ่นท็อปใช้วัสดุหนังแท้เกรดพรีเมียม พร้อมระบบปรับไฟฟ้าและยังมีระบบระบายอากาศบริเวณเบาะหน้า ซึ่งช่วยให้รู้สึกเย็นสบายแม้จะขับกลางแดดจัดๆส่วนที่นั่งด้านหลังก็ออกแบบให้มีมุมเอนพนักพิงมากขึ้น มีช่องแอร์หลังและช่องชาร์จ ยู เอส บี-C เพิ่มเติมเพื่อรองรับผู้โดยสารได้อย่างสบาย เรื่องเทคโนโลยีก็ไม่น้อยหน้าครับ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบความปลอดภัยและช่วยเหลือผู้ขับขี่แบบจัดเต็ม เช่น Adaptive Cruise Control ที่ควบคุมความเร็วอัตโนมัติตามรถคันหน้า ระบบเตือนและช่วยเบรกอัตโนมัติ เอ อี บี ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน แอล เค เอ ระบบตรวจจับคนเดินถนน กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมเซ็นเซอร์รอบทิศทางซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้นทั้งในเมืองและนอกเมือง รุ่นใหม่ยังมีระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตา ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง และระบบเตือนความเหนื่อยล้าขณะขับขี่ ที่ทำงานร่วมกับกล้องและเซ็นเซอร์ เพื่อให้คุณมั่นใจได้ว่า D-Max สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นแค่รถกระบะลุยๆ เท่านั้นแต่ยังฉลาดและใส่ใจผู้ขับมากยิ่งขึ้น แล้วเรื่องราคาล่ะ สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า Isuzu D-Max เปิดตัวมาหลายรุ่นย่อยให้เลือกตามงบและการใช้งาน รุ่นพื้นฐานอย่าง Spark เริ่มต้นที่ประมาณ หกแสนสองหมื่น บาทเหมาะกับการใช้งานเพื่อการพาณิชย์หรือขนของ ส่วนรุ่น Highlander และ V-Cross ที่เป็นตัวท็อปพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ และอุปกรณ์ครบครันราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสาม ล้านบาท ซึ่งถือว่าไม่แพงเกินไปเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดอย่าง Toyota Hilux Revo Ford Ranger หรือแม้แต่ Mitsubishi Triton จะเห็นได้ชัดว่า D-Max เน้นความสมดุลระหว่างความทนทานความปลอดภัยและอุปกรณ์ที่ใช้งานได้จริง Revo อาจจะได้เปรียบในเรื่องศูนย์บริการและชื่อเสียง Ford Ranger โดดเด่นด้านเทคโนโลยีและดีไซน์ที่เป็นสไตล์ยุโรป ส่วน Triton ใหม่ก็กำลังมาแรงเรื่องช่วงล่างและสมรรถนะ แต่ถ้าคุณต้องการรถกระบะที่ทั้งประหยัด ทนทานและมีอะไหล่หาง่าย Isuzu D-Max ก็ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แข็งแกร่งที่สุดในตลาด สุดท้ายนี้ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวัน ออกทริปไกลหรือแม้แต่ใช้งานเชิงธุรกิจ D-Max สองพันยี่สิบห้า ก็น่าจะตอบโจทย์ได้ในหลาย ๆ ด้านทั้งรูปลักษณ์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีที่ล้ำขึ้นและสมรรถนะที่พัฒนาให้เหมาะกับถนนเมืองไทยอย่างแท้จริง ใครที่สนใจก็สามารถลองเข้าไปชมตัวจริง หรือลองขับได้ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศเลยครับ แล้วคุณจะรู้ว่าความคุ้มค่าของ D-Max ไม่ได้อยู่แค่ในสเปคแต่อยู่ในประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือกว่าในทุกเส้นทาง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารรีวิวรถใหม่และเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับโลกยานยนต์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ